ดีใจมากคิดถึงสุดๆไม่ได้เจอหนึ่งอาทิตย์คิดถึงสุดๆ
คิดถึงอะไรฮะ เป็นอย่างนี้
แต่เขาบอกว่าเขาไม่อยากเจอหน้าพี่
ทุกที ทำไม
ใคร
ใครอะ
คนแถวบ้าน
ทำไมอะ
ทำไมฮะ
เขาบอกว่ารายการนี้ขอไม่ให้มีพี่ก๊อฟได้ไหม
ได้ไหมได้ไหม
เหรอแล้วก็พูดไปว่า
หนูบอกว่าได้
ไม่ได้
เอาละ
ไม่ได้ไม่ได้
แขกรับเชิญของเราไม่ได้มีแค่นี้เดี๋ยวรำคาญคน
เรามีแขกรับเชิญมาสองท่าน
เพราะมีสองคนเลยเหรอ
เรียนอยู่เปล่า
มีสองท่านเลยวันนี้
สองวันนี้สอง
คนหนึ่งนี่เป็น
อีกคนหนึ่งคนอีกคนหนึ่งไม่น่าจะใช่คนนะ
คนเอา
คน
แล้วเรียนอยู่เปล่าเรียนอยู่เปล่า
เหมือนกัน
ไม่ คนหนึ่งยังเรียนอยู่อ่ะ
เก่งด้วยคนนี้เป็นพิธีกรด้วยนะฮะแล้วก็เป็นนักแสดงด้วย
ครับ นี่
เต้นก็เก่งสวยน่ารักเหมาะกับผมมาก
เฮ้ย แล้วอีกคนน่ะ
แต่อีกคนหนึ่งนี่ออก
คนจนเละไปหมดเลยคนนี้
เละเทะ
ใคร
ใครคนนี้ใครมา
ใคร
เอาวันนี้ครับ
คุณ คลาวเดียจักรพันธ์และคุณธงชัยประสงค์สัน
ธงชัยประสงค์สันเต
เดี๋ยวท่านผู้ชมทราบนะครับทั้งบ้านถ้าเสียงโทรทัศน์ท่านมีเสียงลมฟื้อฟื้อเนี่ย เป็น
แต่เต้นเก่งมาก
เต้นเก่ง
เรียนมาหรือว่าเกิดมาก็เต้นเป็นเลยคะ
เรียนมาค่ะ
ครับ
เรียนมาแบบ
คน นี้เกิดมาเต้นเป็นเลย
ครับแล้วฮะ
เหรอคะ
ออกมาจากท้องแม่จิกเท้าจิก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 นี่เลยเพื่อนพี่คนนี้
แกเห็นตอนออก
จริงเหรอคะ
เท้าจิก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 เลยเหรอ
เลยเหรอ เห็นตอนออก
ไม่จริง
แต่คนนี้เขาเรียน
เลยเหรอ
จริงๆถ้าใส่รองเท้ามันจะขึ้น point ได้อย่างเงี้ยค่ะขึ้นอย่างนี้เลย
พอย
เรียนบัลเล่เหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่เป็นถ้าใส่ก็ขึ้นไปอย่างนี้เลยแล้วก็
พี่ว่าขออะไรมาเย็บตรงกลางไว้สักหน่อย
ค้างได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บ้ามีกางเกงอยู่ข้างใน
มัน
พูดถึงบัลเล่ต์หนูก็เรียนมาเมื่อตอนเด็กๆแม่ส่งไปเรียนที่สหรัฐอเมริกา
เฮ้ย
นี่เธอกล้าเหรอคราวเดียวเขาเรียนมา
หนูก็เรียนมาเหมือนกัน
ฟังคุณถ้างั้นมันประชันหน่อยไหม
เอาไหมเอาหรือเปล่า
ถ้างั้นเราส่งคราวเดียเข้าประกวด
มานี่เลย
ขอดนตรี music
บัลเล่
แทบเพชร
แค่นี้
เพลว
แค่นี้เหรอ
เพลว
โอ้
ขอนั่งดูได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว อันนี้มีหมุนมีหมุนอีกหน่อยนะ
นี่ละพื้นเพมาจากงานวัด
ลำวงที่ซื้อบัตรใช่ไหม
ใช่
ผมประกาศให้รอบที่แล้วกำนันเหมารอบนี้สามชาหลวงพ่อเหมาเอง
ชอบชอบ
RCA
เป็นท่า RCA ใช่ไหม
RCA เต้นแบบ RCA
เดี๋ยว
แล้วไงอ่ะ
RCA
อะไรอ่ะ
เพลงมันต้องมันต้องเต้นอะไรอย่าง
นี่
นี้
นี่เขาบอกว่าหนูไปถามเขาเหมือนกันทำไมเต้นอย่างนี้
ครับ
เขาบอกว่าความมันอยู่ที่ปลายนิ้ว
เป็นไงเด็กผมเองแล้วเด็กผมเอง
ถามจริงถามจริง
ไม่ใช่ปลายนิ้วนะปลายนิ้วเลยนะ ปลายนิ้วเลย
เจอคุณแพ้แล้วนะคุณแพ้แล้วนะ
ยังไม่หมด
ยังเหลืออีกหนึ่งท่า
ก็มีท่า
ยอดเลยนะ
อันนี้เต้นแบบโอ้
ทั่วไปคือเอ่ยปุ๊บต้องอ๋อเลย
อ๋อเลย
อ๋อ
ชาโด
คืออะไร
ชาโด
ไม่รู้เหมือนกันหนูได้ยินมันตั้งแต่เด็กคือมีวงดนตรีอะไรเขาบอกเฮ้ยวันนี้ไปเต้นชาโดกันเว้ย
ชาโดโต๊ะ
โต๊ะ
วงชาโดเนี่ย
ชาโด
ถ้าสมมติเล่น2 ทุ่มต้องให้วงมาก่อนประมาณ5 โมงเย็นนะ
ใช่
ทำไมครับ
เพราะก็จะตั้งสายกันเนี่ยแต้วแนวแต้วแนวแต้ว
แล้วมีแต่ละแนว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 แต่ละแนวแต่ละแนวแต่ละแนวทั้งวัน
ทั้งวัน ถ้าจะหาวงชาโดมาต้องนัดล่วงหน้าเพื่อมาตั้งสาย
ดูท่าเต้นชาโด
ดูท่าเต้นชาโด
พบกับเพื่อนผมครับเต้
เต้นได้แต่ว่าเวลาเต้นมันต้องหลับตา
สนุกกับท่าเต้นต่างๆ แล้วก็ยังไม่พอยังมีการห่างรออยู่ในช่วงหน้า ตอนนี้ไปลุ้นกับช่วง Dutch Mill ดื่มเร็วแข็งแรงกันก่อน
วันนี้เป็นนิยายจีน สนุกมาก
ดราม่า China today Play tomorrow
เรื่องอะไรครับเรื่องอะไรครับ
ไซอิ๋ว
ปลอดภัยแล้วออกมาได้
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 ไม่มีแล้ว
ใช่แล้วใช่แล้ว
มากันครบแล้วครับ
ก็มีตือป้วยกาย
ครับ
มี
สัว
สัวเจ๋ง แล้วก็มีหมาตัวหนึ่ง ลองหอนดิ
เอา
ลิง
สวยเจ๋งเฮงเจียแล้วก็ตือป้วยกายส่วนอาตมาเอง พระจังทำหยัง
ทำจัง
ชื่อเรื่องมันเรื่องอะไร
ไซอิ๋ว
เลิฟบัดดี้พี่น้องเอ้ยเรื่องไซอิ๋ว พระน้อยเอกก็มีนามอยู่แล้วว่าพระจังทำหยัง
อาจารย์ไม่ใช่อย่างนั้น
อาจารย์เชิญ
อาจารย์ดูมันล้างๆนะควรจะเข้าไปสำรวจ
ใคร
ได้เลย
โอ้ เดี๋ยว ปะโถง
เฮ้ย
อาจารย์ทำไมเขาเข้าไปข้างในไม่ได้อะ
ถอยหลังเข้าไปทำไมโง่อย่างนี้ถอยหลังเข้าไป
เอาเข้าไป
ถอยได้ยังไงแล้วพี่
นี่แล้วเราทำท่าเดี๋ยวก็ตกใจตื่นดิทำดิ
อันนี้ก็ตกใจตื่น
แค่นั้นแหละ เข้าไปดิ
แย่แล้ว
เฮ้ย
อะไร อันนี้แย่แน่
ทำไม
อะไร
ข้างในมีทองกับธนบัตร
จริงเหรอไปใช่เขาเรียกพันธบัตรพันธบัตร
พันธบัตร
เมื่อกี้เขาบอก
มีจริงเหรอ
ไม่มี
โอ้ย
พูดถึงกำลังหากันอยู่
เอาละเอาละเอาละเราเดินทางมาไกลแล้วเกินล้าแสนล้าเราควรจะพักผ่อนที่นี่ดีกว่า
พักเลย ฟรีด้วย
ใช่
ร้าง
อุ้ย
แต่ท่านหิวโอ้ยไม่ได้กินอะไรมาตั้งหลายมื้อแล้ว ท่านหิวไหมท่านอาจารย์
ไปดูที่แถวนี้ต้นมะละกอไหม
ทำไมอะ
ทำอะไรเหรอ
ทำไม
เอามาตำซั่วสักคนสองคน
ก็บอกว่าไม่กินไงก็เลยจะหาวิธี พิเศษมาให้บำบัดความเครียด
ว่าเดินทางมาไกลอาจจะเมื่อยก็ได้
เอาไหม
รู้สึกว่ามันจะต้องผ่าง
นี่พระถังซัมจั๋งเราโดนเข้าแล้วมาดูสิว่าคุณธงชัยจะโดนผ่างอะไร
ทางในตอนนี้มาดูแผ่นป้ายก่อนไหม
แคฟฟี่แคฟฟี่
บริการนวดสวรรค์ชั้นฟ้า
นวดครับ
ชื่ออะไรครับ
เสือดำสศิประภายิมครับ
เสือดำสศิประภายิมนะฮะ
ลองนวดครับ
นี่ไปทานน้ำมันหมูทำไมเหม็นน้ำมันหมู
มันมวย นวดซ้ายนวดขวาซ้าย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ฮะ เดี๋ยว
เอา
วันวันไม่พูดวันวันไม่พูดอะไรเลย S S อย่างเดียว A เนี่ยมีถึง Z นะเว้ยเฮ้ย ไม่ใช่
S S
ไม่ใช่ S S สู้อย่างเดียว
นี่แหละคือเขานวดแล้วนี่คือชุดนวด เราจะให้คุณใส่ชุดนวด
โอเค
กูไม่ใส่
ต้องใส่อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้คุณรู้ป่ะมีกฎหมายคุ้มครองนักแสดงนะเว้ย มีกฎหมายคุ้มครองนักแสดงนะคุณ เฮ้ยมันเป็นสิทธิ์ของผมนะ มันมีกฎหมายคุ้มครองนะคุณ
น้ำลายไหลวันนี้
ผมดาราผมเสียภาษีนะคุณ ผมแจ้งตำรวจจับบริษัทคุณได้นะ
เดี๋ยวสบาย
เดี๋ยว
เดี๋ยวสบาย
จะให้นวดแบบไม่ใส่ เขาเขียนอ่ะ
นี่พี่ธงดูนี่อ่ะนี่
ดูซิจะพูด
ลาก่อน
เดี๋ยวนะเรา นี่เรามาค้นหาดีกว่าค้นหาคำว่าทำไมนักมวยชกปุ๊บถึงร้องคำว่า S ลองร้องคำว่า Z แล้วชกนะ
Z ลองดูอ่ะ
Z ดูดิ Z ได้ไหม ไม่ลองเลย Z ไม่ได้
ลองที่ถนัดอ่ะ
Q Q Q นี่ก่อน S 2ตัว Q R S S เอาไว้ทีหลังชกบัตรแรก Q ชกบัตร2 R อันที่3 S
Q
โอ้โหมันเอา
เขาโกรธนะ เขาโกรธนะเนี่ย
เฮ้ย ยูรู้จักรีแลกซ์บ้างไหม สบายสบายอ่ะ
เอาล่ะเอาล่ะคุณธงไม่เอาไม่กล้าไม่เป็นไรงั้น
เอาไหมล่ะ
ทีเดียวพี่ทีเดียวทีเดียว
ขอบคุณพี่ก่อนแหม
ขอบคุณ
ขอบคุณครูเสกครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อ่ะ โอ้ยไม่แน่จริง ธงอ่ะ ถังอ่ะ
อาจารย์ปาริตยา
พระถังอ่ะ
เอา
ไป
งั้นเดี๋ยวเราจะออกไปหาร
อดด้วยปาก
ไปออกเขารู้ดีไปนั่งสมาธิไปนะพระอาจารย์
ประวิตรประวิตรประวิตร
ใครว่าประวิตรใครวะ
เจ้าอะไรประวิตร
เป็นปีศาจชื่อประวิตรเนี่ยนะ
ใช่
อ๋อนี่ว่าแต่ได้ท่าน
อะไร
อยากจะขอรูปซะหน่อย ได้เซ็กซี่ท่านรู้แล้วเหรอว่าพระถังซัมจั๋งออกมาท่านถึงได้ออกมาจากรังของเรา
ล่าใช้วิธีการดมกลิ่นเอา
ฮะ
กลิ่นนี้เนี่ยนะเจ้าของกลิ่นต้องเป็นคนอ้วนๆเตี้ยเตี้ยป้อมป้อม หน้าเหลืองเหลือง มีลูกสาวมีเมียสูง
ฮะคนนั้นใช่ไหม
ใช่ ท่านคือใครอ่ะ
พระจังทำอย่าง
อะไรนะ มันว่าไงนะ
Again again
ขออีกครั้ง
พระถังทำอย่างทำจังพระจังทำอย่างอ่ะ
นี่ท่านคือพระถังซัมจั๋งใช่หรือไม่
พูดถูกวะ นั่นแหละ
จัดการมันเลยประวิตร
ได้ <laughs> แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา
เดี๋ยว
เจ้าฮะ
ข้าจำได้แล้ว จำครูได้ไหม ครูเคยสอนตอนที่ตอนอนุบาลน่ะ
คุณครู
เอาหัวเธอจะได้หายเลยลงยาก
ข้าไม่ค่อยจำครูเท่าไหร่
เฮ้ย
โอ้ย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 เจ็บจัง
ยอมหรือยัง
ข้าไม่ยอมแม่นางช่วยข้าด้วย
ข้าจะบอกให้ว่านี่เนี่ยนะเป็นแค่ลูกน้องของข้าเด็กๆต้องเจอข้า ดีสุดท่านแล้ว
ในสุดข้าก็รอดพ้นจนได้ <laughs> ถึงเวลาที่ข้าจะล้างแค้นสักทีหนึ่งแต่โอ๊ะทำไมถึงเมื่อยอย่างนี้เอาเก้าอี้มานั่งดีกว่า ทำไมล่ะ
จะยืนยังไงเรา นี่ก็ยึดไว้อยู่กับหนังจีนเขาไม่เห็นหรอก
ก็เมื่อยอ่ะ ขอเธอได้ไหมชอบสวยจัง
หมดเลยนะ ไม่มีที่ยึดนะ
ขอเถอะนะ
และแล้วตอนนี้ข้าก็ได้ จี้จุดมันแล้วเราจะชักใยมันแล้วก็นำมันไปกินที่รังของเรา
ดีที่สุดหวานหมู
ใครกันเนี่ยใครกันเนี่ย
ลืมใส่จมูก ลืมจมูก
เป็นใครเนี่ยหัวงงๆมาทำอะไรอาจารย์พวกข้า
ข้าคือปีศาจแมงมุมชักใยอยู่แถวนี้
ปีศาจหน้าเหมือนแมงดาทะเล
เจ็บถึงกระดองใจ พูดอย่างกับเจ้าเนี่ยหน้าตาดีนะแต่น้อยทำเป็นใส่หัวหมูวันก่อนนะคะไม่อยากจะเมาเลยนะนี่ตัดหัวไปใช่ไหมทีนี้ก็ไปถวายใช่ไหมล่ะบ้าโดนต่อว่าจากศาลเจ้ามาสิบอกตัดหัวงูมาถวายทำไม
ดูไปดูมาก็ใช่เหมือนกัน
มา
พูดมาก
ทำไม
มาแก้สกัดเขาเรียกอะไรวะคลายจุดอาจารย์ได้เดี๋ยวนี้
พูดอย่างนี้ได้ยังไง
อย่าหวังเลยต้องข้ามศพข้าไปก่อน
จัดการมัน
ได้เลย3 รุม 1จ้าจ้า ไอ้ปีศาจแมงดาทะเลเฮ้ยได้
เฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย
เอาจริง
โอ้ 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 โอ้
ครับสู้ไม่ได้
ตายดีกว่า
จะทำอะไรฉันนะ
เฮ้ยไปคลายจุด
คลายจุดก็ต้องใช้ยาถอน
เอายามา
ยาอยู่ในกล่องนั้น
กล่องอยู่ที่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าถามเองสิน้อง
กล่องอยู่ที่นี่
เหรอกล่อง
ไหนดูยาสิ
อ๋อนี่ยาอยู่
มียาไหม
เปิดไงล่ะกุญแจ
กุญแจอยู่ไหน
กุญแจมี แต่ว่าข้าลืมว่าเอาไปไว้ไหน
ถ้าอย่างนั้น
ต้องเจอ พัง
ดูซิว่าเจ้าตัวจะแหกมาได้ยังไง
ผ่าง ผ่างโชว์ ผ่าง ผ่างโชว์
ว่า
แจ๊ตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องโดนผ่าง
โอ้
ปีศาจแมงมุมคือคุณคราวเดียจะต้องเลือกเสี่ยงเอาว่ากุญแจสวรรค์นั้นจะได้มาด้วยวิธีใดไปเลือกแผ่นป้าย
กล่องมหัศจรรย์
เย้
เปิดเปิดเปิด
อุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไป
ไม่มีอะไรฮะไม่มีอะไรเอามือล้วงไปในนี้
ไม่ขาด
ไม่เดี๋ยว
เอามือล้วงไปในนี้ครับ
ไม่มีไม่มี
จริงป่ะคะ
เนี่ยมือล้วงเข้าไป
เดียวนี่
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
เจ็บป่ะวะพี่โอ้แต่ละเขาจะ
ไม่กลัวเหรอเป็นถุงเลยอยู่ข้างล่างนี่
ไม่กลัวจริง
จิ้งจกพร้อมควบคู่กับคุณคราวเดียให้ตกใจเล่น
โอ้
ผ่าง ผ่างโชว์